พระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 5 ธันวาคม 2541 วันนี้เวลา 16:35 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลไปทรงเป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ประจำปี 2541 ณ พระลานพระราชวังดุสิต เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงตรวจพลทหารมหาดเล็กราชวัลลภและทหารรักษาพระองค์จำนวน 12 กองพันและ 1 กองพันทหารม้ารักษาพระองค์เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินยังพระพลาพระที่นั่งชุมสายพลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลพร้อมทั้งกล่าวนำทหารรักษาพระองค์ถวายสัตย์ปฏิญาณตน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ทหารรักษาพระองค์ความสำคัญตอนหนึ่งว่า ทหารนั้นมีหน้าที่หลักอยู่ที่การธำรงรักษาอิสรภาพอธิปไตยของชาติไว้ด้วยแสนยานุภาพก็จริงแต่มีหน้าที่อื่นอีกซึ่งมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันคือการบำบัดบรรเทาความทุกข์ยากและการพัฒนาสร้างสรรค์ให้เกิดความเจริญร่มเย็นแก่บ้านเมืองและประชาชน เสร็จแล้วเหล่าทหารรักษาพระองค์ทั้ง 13 กองพันได้พร้อมใจกันสวนสนามผ่านหน้าพระที่นั่งชุมสายพระพลาที่ประทับเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์